VPN เจตนาเดิมมีไว้เชื่อมต่อกับเครือข่ายภายในองค์กรอย่างปลอดภัยผ่านอุโมงค์จำลอง แต่เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่จะใช้เพื่อให้ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเป็นส่วนตัวมากขึ้น อย่างถ้าเทียบกับการเชื่อมต่อแบบปกติ ทางผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตจะรู้ข้อมูลหลายอย่างของเรา อย่างเว็บที่เราใช้หรือที่อยู่ของเรา ซึ่งพวกเขาจะเอาข้อมูลนี้เพื่อทำกำไรจากคุณมากขึ้น เพราะเขาทำได้ เช่น สมมุติว่าคุณชอบมองหารูปผู้ชาย ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของเราก็จะรู้ว่าเราชอบรูปผู้ชาย ซึ่งครั้งต่อไปที่เราใช้อินเทอร์เน็ตเขาก็อาจจะเอารูปผู้ชายมาโฆษณากับเราโดยเฉพาะ ซึ่งหลายคนอาจไม่ถูกใจกับสิ่งนี้ แต่ถ้าคุณใช้ VPN แทนที่จะเชื่อมต่อโดยตรง VPN จะสร้างตัวตนจำลองขึ้นมา ซึ่งจะทำให้ผู้บริการไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ และสามารถทำให้คุณกำหนดที่อยู่จำลองได้ หรือที่เขาเรียกกันว่ามุดดิน อย่างการเข้าถึงเนื้อหาที่ไม่มีในประเทศของเราอะไรอย่างนี้ และก็เข้าอินเทอร์เน็ตผ่านตัวตนจำลองนั้น ผู้ให้บริการของเราก็จะไม่สามารถส่งโฆษณามาขายเราได้ และเมื่อใช้ควบคู่กับโหมดไม่ระบุตัวตน ความส่วนตัวของคุณบนโลกอินเทอร์เน็ตจะปลอดภัยขึ้นอีกเยอะเลย คุณอาจจะถามว่าถ้ามันดีขนาดนี้ทำไมไม่ใช้ไปตลอดเลย อย่างหนึ่งเลยคือ VPN ส่วนใหญ่ไม่ฟรี บางทีเว็บบางอย่างก็ใช้ไม่ได้ หรือเน็ตอาจจะช้ากว่าปกติ เพราะ VPN มันเป็นการเชื่อมต่อหลายขั้นตอน เมื่อเทียบกับการเข้าเน็ตแบบปกติ แต่นั่นก็ทั้งหมดของ VPN ที่ผมสรุปมาได้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมไปแล้ว